อาร์ตี้ค่ะข้อนี้ค่ะ ใครตอบได้พิมพ์มาเลยนะ พิมพ์มาเลยค่ะ How long have you จุดจุด here เอ๊
อ่า
ตอบคำว่า live ไม่เติมอะไรเลย living หรือเติม ed อาร์ตี้ลองคิดซิถ้าเป็นตัวเองจะตอบข้อพิมพ์มาเลยค่ะ
เลิศ
เข้ามาพิมพ์มาเลยนะ ในเพจใน TikTok พิมพ์เลย
มันเป็นประโยคที่คุ้นเคยอ่ะเออมันมี
คุณเคย
have do อะไรใดๆอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
มันจะต้องส่วนมากมันจะตามที่ verb ช่องสามอ่ะ
ช่องสามใช่ไหมรู้ได้ไงเธอ
เออ ก็grammar มันเห็นมันมาแบบนี้
ใช่ไหมจำมาว่า have บวกช่องสามใช่ไหม
ใช่
ครูดิวมีทีวิธีง่ายกว่านั้น
ยังไงแม่
ง่ายกว่านั้นเลยนะฮะนี่ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้เลยนี่ พูดตามครูดิว
อุ้ยกรอนด้วยอ่ะ
ดูนะมีกรนะมีกรจำนะฮะพูดตามค่ะ
อุ้ยกรอนด้วยอ่ะ
do one
Do one
have done
have done
being
being
do one
do one
have done
have done
being
being
ลองท่องพร้อมกันสี่สามสี่ do one have done being
do one have done being do one have done being เฮ้ย
do one have done being do one have done being
เฮ้ย
do one
have done
being แสดงว่า do คือว่า